ตอนเด็กๆก็คือมีความฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องค่ะ
มาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิด
ตาหวานค่ะ
พอมันไปประกวดแล้วมันก็มันก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อตาหวานค่ะ นางสาวอิสราภาถอดภักดี อายุ สิบเก้า ปีค่ะ ความสามารถพิเศษก็คือรำไทย ร้องเพลง แล้วก็เต้นค่ะ มีออดิชั่นอะไรเงี้ยก็ ตอนนี้ก็อยากจะเป็นนักร้องอยู่ค่ะ
เบอร์เจ็ดสิบครับ
นะคะ แล้วก็รู้สึกแบบ เออเว้ย ทางนี้มันอาจจะเป็นทางของเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ยินดีด้วยครับ
ตาหวานครับ
ตาหวาน
ก็อยากจะขอให้ทุกคนนะคะ ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจสนับสนุนหนูเยอะๆด้วยนะคะ